คู่แปดก็จะเป็นคู่ยอดนักรบกับโชคทวีอทวีโชค หลังจากนั้นก็จะเป็น คู่ของจอบหลอย นี่จอบหลอย สอนาตาลครับทีมงานอยู่ในสภาพพร้อม กับทางด้าน ครับขอบคุณครับอาจารย์วีรกุลนะครับทีมงานจากกุดชุม เอามาอีกพันหนึ่งครับได้เลยครับได้เล่นครับน่าจะได้เล่นครับอย่างนี้ให้เก็บมาอีก หนึ่งพัน บาทครับยอดนักรบ นะครับยอดนักรบ บาเคซิตี้นะครับให้เก็บมาอีก หนึ่งพัน เดี๋ยวนี้เลยครับ
เดี๋ยวนี้ซึ่งเป็นคู่ต่อไปคู่ที่สามยกครับยกที่หนึ่งเริ่มแล้ว เริ่มขึ้นแล้ว เปิดเกมมาเนี่ยว่ากันเลย ยอดป๊อปปี้ เฮ้ยเฮ้ยน้ำครับอย่างนี้โดนนับพี่เลี้ยงต้องสั่งให้สู้แล้ว สั่งให้สู้แล้ว no way no way no problem no problem you stop <laughs> ทำไมมันกินง่ายอย่างนั้นวะ สุดยอดสุดยอด ไม่มีความกดดันดูที่มันดีใจตายห่าเลยโอ้ยมันด็อกเร็วอ่ะ มันเดินจุดตรงไหนของน้ำเงินหนูหยุด